สวัสดีครับแฟนเพจมวยเด็ด789นะครับวันนี้พบกับผมมาลีบาบากับการออกทัศนะ คู่มวยในศึก มวยมันสนั่นเมืองนะครับณเวทีมวยนานาชาติรังสิตจัดโดยเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ วันนี้คู่เอกนำรายการเป็นการพบกันระหว่างเพชรไทยแลนด์มราชภัฏสุรินทร์ กับเพชรเมืองสวงศิษย์พลายงามนะครับมวยคู่นี้เพชรไทยแลนด์นี่ดูว่ารูปร่างจะได้เปรียบนิดนึงนะครับแล้วก็ครบเครื่องนอกได้ในดีทั้งบู๊ทั้งบุญนะครับ เก๋าเกมใช้ได้นะครับส่วนเพชรไพรงามนี่ก็ฝีมือหลักเหลี่ยมดี กระดูกมวยการผ่านมวยก็ถือว่าใกล้เคียงกันครับมวยคู่นี้แต่อย่างไรก็ดีนะครับผมยังชอบไปที่ เพชรไทยแลนด์นะครับชอบในรูปร่างความรุนแรงนะครับแล้วก็เป็นมวยที่ ชกถูกตลาดครับวันนี้ชอบไปที่เพชรไทยแลนด์ครับ แล้วก็มากันที่เพชรวังหิน ลูกพญาไกรภักดีนะครับวันนี้เจอกับยอดเสกสรรรถสวยจากเกตนะครับ ยอดเสกสรรนี่ประเภทสูงยาวนะครับอยู่ที่การยืนระยะนะครับความมั่นคง ระยะหลังก็พัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับแต่ว่า วันนี้มาเจอกับเพชรวังหินซึ่งเป็นมวยที่เข่าในนี่แข็งแกร่งเหนียวแน่นกดตีแรงนะครับ แล้วก็มีหมัดมีศอกสลับวันนี้รูปร่างเสียเปรียบแต่ผมก็ยังชอบไปที่ เพชรวังหินครับดูว่าปลายปลายเบียดไปแล้วได้ลุ้นนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งคู่เปิดหัวเลยครับฉัตรเพชรเกียรติธงยศ วันนี้เจอกับก้องมีชัยเจี๊ยบรามอินทรา ฉัตรเพชรนี่แข็งแรงทุกลูกนะครับเตะขาต่อยหมัดปล้ำในเหนียวก้องมีชัยก็ฝีมือนะครับอาวุธมวยนี่คล้ายกันมีแข้งมีหมัดมีศอกสลับแต่ผมยังมั่นใจในความแข็งแรงของฉัตรเพชรครับปลายปลายเบียดไปแล้วดูดีกว่าวันนี้3ตัวชอบนะครับเพชรไทยแลนด์เพชรวังหินแล้วก็ฉัตรเพชรครับ